สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ คลิปนี้พบกับผมเซลออฟนะครับ ผมก็มีรถเก๋งที่น่าใช้มารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมหนึ่งคันครับ เป็นคันนี้เลยครับ All New TOYOTA YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง อี รถปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ครับ ขายเพียง สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ รับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน หรือเลือกรับขับฟรี เก้าสิบ วันครับ คันนี้เข้ามานะครับ ยังไม่มีการเก็บสีเก็บรอยนะครับ เดิมทั้งคันครับ แล้วก็มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันด้วยครับ มีสปอยเลอร์หลังมาพร้อมเลย นี่สนใจอย่าเพิ่งไปไหนครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลย ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปี มีรถยนต์มือสองสภาพสวยให้ท่านได้เลือกมากกว่าร้อยคัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากซื้อไปแล้วครับ ตรวจพบว่า เป็นรถมีอุบัติเหตุ ทางเรายินดีรับคืนและมีค่าเสียเวลาให้ท่านถึง หนึ่งแสน บาทกันเลยศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพ รถสวยระดับ ห้า ดาวทุกคัน ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น Good Inspection ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง สภาพภายนอก สภาพภายในเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าเบื้องต้นครับผม ครับผมสำหรับ All New TOYOTA YARIS คันนี้นะครับ ก็เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็บอกเลยครับ คันนี้รถเดิมสวยนะครับ สภาพเดิมทุกอย่างครับ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ย้ำราคาอีกครั้งครับ ขายเพียง สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถนะครับ เราศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรารับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้วยประสบการณ์เปิดมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปีครับ ตรวจพบเรายินดีรับคืนและแถมค่าเสียเวลาให้ หนึ่งแสน บาทกันไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพเดิมสีเดิมทุกอย่างนะครับ ไล่จากด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว E ตัวรองท็อปนะครับ ต้องบอกว่า ทำมาใหม่รูปลักษณ์ สวยงามมากครับ มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัวนี้ สีเดิมโรงงานเลยนะฮะ มาพร้อมสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ มีข้อปั๊มคาอาเบรกด้วยนะครับ แล้วก็มีกระจกไฟเลี้ยวทางด้านซ้ายด้านขวานะครับ พร้อมใช้งานเลย ต้องบอกว่าริ้วรอยเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับคันนี้นะครับ กันศาสตร์ประตูมาพร้อมนะครับ เป็น เอ ที นะครับ ทั้งสี่บานเลย สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชำรุดนะครับ อ่า ครับ เจ้าของเดิมก็มีใส่โครเมียมครอบมือเปิดมานิดหน่อยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายของเขาครับเนี่ยฮะก็จะมี ชุดแต่งเป็นชุดแต่งสองท่อนะครับ เป็นท่อรองนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะครับ จุดเล็กๆเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่อ๋อทันสมัยขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไฟท้ายของเขาแปลกตาไปเลยนะครับ ผมว่า แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับ มีไฟเบรกด้วยนะครับ สวยครับคันนี้มาพร้อมจบเลยลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับแน่นอนครับสำหรับลูกค้าที่สนใจชมคลิปนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่ามาซื้อรถกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรานะครับท่านไม่จำเป็นต้องดูรถเป็นก็ได้ครับซื้อรถกับเราเรามีการรับประกันนะครับด้วยประสบการณ์ของเราอย่างที่ผมบอกครับเปิดมายาวนานมากกว่าสามสิบปีนะครับท่านใดที่สนใจอยากมองหารถไว้ใช้งานราคาถูกปีใหม่ๆครับผมแนะนำเลยครับอันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นอีโคคาร์สี่สูบนะครับก็ประหยัดน้ำมัน ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูข้างในกันเลย นะครับ ข้างในต้องบอกว่าสภาพเนี่ยเกือบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับดูจากแผงประตูครับดำเนียนกิ๊กเลยครับภายในจะเป็นโทนดำนะฮะโทนดำตัวเบาะก็เป็นเบาะผ้าแล้วก็ตัดลายกราฟิกตรงกลางก็ตามสไตล์ของเขาครับอ่า ก็ตัวนี้ เปลี่ยนลูกรักใหม่นะฮะเปลี่ยนลูกรักเปลี่ยนโฉมใหม่ก็จะมี ปรับกระจกไฟฟ้านะครับพับกระจกไฟฟ้านะครับเพิ่มเติมมีระบบที่ save ความปลอดภัยนะครับมี สัญญาณเตือนถอยหลังนะครับอ่าไฟสปอตไลท์กันสไลด์นะครับตัวนี้จะรับระบบพวกนี้จะทำงานอัตโนมัตินะครับ แผงคอนโซลเนี่ยต้องบอกว่ารูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวทันสมัยมากครับแล้วก็สภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีชำรุดไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะผมบอกอย่างนี้เลยว่าไม่มีริ้วรอยนะครับพวงมาลัยของเขานะครับก็มาพร้อมอ่าปุ่มกดนะครับปรับเสียงลดเสียงรับสายโทรออกโทรเข้าครับ อ่ามีถุงลมนิรภัยหนึ่งลูกที่ตรงนี้ด้วยนะครับต้องบอกว่าทุกวันนี้นะครับเขาก็จะมีถุงลมนิรภัยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับก็มีบลูทูธด้วยนะครับอ่าเลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาเพียงครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อยสิบห้า กิโลนะครับตัวนี้รับประกันไมล์เดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในส่วนของเบาะครับก็ต้องบอกว่าสภาพสมบูรณ์มากครับแทบ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับดูจากสภาพโครงรูปครับก็จะมีย่นนิดหน่อยแค่ตรงด้านฝั่งคนขับเบาะเขาสามารถปรับยกขึ้นได้นะคันนี้นะครับจะมีแอร์แบ็กมาประมาณ หกลูกนะครับ หกหรือเจ็ดลูกเลยนะครับมีหนึ่งครับ สองฝั่งนู้นครับด้านข้างครับสามครับตรงเสานี้ครับ สี่เสานู้น ห้านะครับหกน่าจะฝั่งนู้นด้วยครับหกลูกเจ็ดครับเนี่ยตรงนี้อีกลูกหนึ่งครับโหระบบความปลอดภัยรอบคันจริงๆครับอ่ามาดูที่เบาะหลังครับ นะเนี่ยเบาะหลังของเขาครับดูสภาพครับยัง สวยมากครับในส่วนของด้านหลังครับเบาะหลังคงรูปปก คงรูปสวยงามนะครับก็ตัวเบาะเนี่ยทางศรีสะเกษพนิเวศเราก็จะมี การอ่าดูแลทำความสะอาดนะครับผมบอกว่า ซักดูแลทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับใหม่กิ๊กแน่นอนครับแผงประตูด้านหลังของเขาครับ ยังเนียนๆครับแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยครับ สวยมากครับ นะฮะ ให้ชมภายในครับ ภายนอกก็สวยภายในก็สวยครับใหม่กิ๊กครับน้องๆมือหนึ่งเลยนะครับใครที่สนใจคันนี้ไม่ควรพลาดครับติดต่อผมได้เลยนะครับคันนี้เครื่องยนต์คันนี้เป็น หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่สูบนะครับคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็อยู่ใน YARIS ก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นเครื่องพันสองตัวแรกนะครับเอาให้ท่านดูสภาพของเครื่องยนต์ครับน็อตทุกตัวรับประกันว่ายังไม่เคยมีการขยับเลยนะครับสภาพเครื่องยนต์สมบูรณ์มากครับ หัวน็อตของตัวเครื่องก็ยังไม่เคยมีการขยับ นั่นหมายความว่ารถคันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนเครื่องไม่เคยซ่อมเครื่องมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรา ออกกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศเรามีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์หลังการขายให้ด้วยนะครับ หัวน็อตโช้คก็ยังไม่เคยขยับนะครับ ก็ฝากระโปรงก็ยังไม่เคยขยับกันร้อนฝากระโปรงมีครบสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ก็ต้องบอกว่า ตัวนี้สมบูรณ์พร้อมใช้งานมากครับ เครื่องยังยนต์สมบูรณ์ไม่มีรอยเยิ้มเลยนะครับ นะฮะ ตัวนี้ทางศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรานะครับก่อนออกเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบทุกอย่างนะครับ โดยช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ ลูกค้าออกไปแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะ ผมรับประกันว่าไม่ได้ซ่อมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ยาวๆไปเลยนะฮะ ขอบคุณมากครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรีวิว All New TOYOTA YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง อี รถปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้คันนี้ครับ สำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ อยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็ซื้อกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศได้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ผมเซลล์ออฟครับ บันทึกเบอร์จะเป็นไลน์ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อเพิ่มเติมแฟนเพจ Facebook รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ ชมรีวิวเพิ่มเติมได้ที่ YouTube TikTok พงษ์นิเวศกรุ๊ปครับ หากไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ รถสวยราคาถูกรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ อย่าลืมติดตามผมไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมเซลล์ออฟต้องขอตัวลาไปก่อน พบกับผมใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ